สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม อากาศยังคงหนาวอยู่ครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมทุกท่านนะครับก็วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ ตำบลทาสบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเนี่ยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับผม ผมลงน่าจะประมาณ2อาทิตย์ก็มีคุณลูกค้าที่เป็น FC ในช่องเนี่ยนะฮะมีความประสงค์ที่ต้องการจะได้ที่ดินแปลงนี้เนาะแล้ววันนี้ผมมีโอกาสผ่านมาก็มา ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขาซะหน่อยก็ ลงคลิปแล้วก็มีการขายไวมากแล้วก็ วันที่12นี้ก็จะมีการนัดโอนเนี่ยนะฮะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ที่ผมแจ้งเนาะตำบลทาสบเส้าอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ นี่ก็มาไหว้ ในส่วนของเจ้าที่เจ้าทางเขาซะหน่อยแล้ววันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันตรุษจีนเนาะเนี่ยนะครับ ถามว่าที่ดินแปลงนี้ดียังไงผมเห็นแล้วผมชอบมากๆเลย หน้าแปลงเนี่ยมันกว้างมากๆเลยนะครับเท่ากับติดถนนเนี่ย3ด้านเลยเนี่ยนะ โอ้ก็ลองเข้าไปชมครับEP ที่580นะ EP ที่580เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ แล้วก็วันนี้ ผมก็ มาถ่ายทำคลิปก็น่าจะเลยขึ้นไปตรงนี้ไม่ไกล รู้สึกว่าจะเป็นสวนลำไยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เลยมาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำแม่ทา เนี่ยนะลงคลิปไปประมาณ2อาทิตย์เองก็ได้ปิดการขายแล้ว เนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำแม่ทา ตรงนี้ก็เป็นถนน ทางสาธารณะด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะ นี่แล้วข้ามสะพานไปก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าชื่อหมู่บ้านอะไรเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นไปทางนี้นะฮะแล้วก็เลี้ยวตรงขวามือ มาถึงแล้วครับทุกคนโอ้ไม่ไกลครับ ก็เป็นสวนลำไยครับ กำลังออกช่อเลย เนี่ยนะครับให้ชมในส่วนของสวนลำไย เนื้อที่ทั้งหมด3ไร่กับอีก80ตารางวานะครับเนี่ยนะ เนี่ย โอ้ก็ถือว่าติดเยอะอยู่นะที่ผมเดินสำรวจดูนะครับเมื่อกี้นี้ผมได้พบกับคนที่ดูแลสวนนะคือเจ้าของสวนเนี่ยนะครับก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคนดูแลในส่วนของสวนลำไยนะครับเนื้อที่ทั้งหมด3ไร่กับ80ตารางวาเนี่ยนะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ ผมมาเห็นระบบน้ำตรงนี้เนี่ยนะฮะ เมื่อกี้นี้เขา มาเปิดน้ำเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็ได้มีการสอบถามว่า น้ำมายังไง น้ำที่เห็นเนี่ยนะครับ ผู้ดูแลสวนเนี่ยเขาดึงมาจากแม่น้ำแม่ทานะครับตรงนี้เนี่ยนะ แล้วก็ภายในแปลงเนี่ยผมก็สอบถามต่อว่าแล้วภายในแปลงเนี่ยลำไยทั้งหมดกี่ต้นคำตอบคือ90ต้นนะแล้วก็อายุลำไย20ปีเนี่ยนะฮะ ให้ชมในส่วนของลำไยก็จะประมาณนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะ โอ้ก็ถือว่าการทำสวนลำไยคือ1ปุ๋ยต้องถึงครับถ้าปุ๋ยไม่ถึงเนี่ย ลำไยมันก็จะยากนะที่จะออกลูกเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของบริเวณแนวเขตก็จะมีแนวรั้วเนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านนะเป็นที่ดินของเพื่อนบ้านนะตรงนี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็เลยไปก็มีเพื่อนบ้าน อยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ เจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยนะครับ ก็ต้องการที่จะปลูกบ้าน แล้วก็ไปมาก็เปลี่ยนแผนไม่ปลูกก็เลย ไปอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ให้เพื่อนบ้านเนี่ยนะครับเป็นคนดูแลในส่วนของแปลงที่ดิน ที่ผมสังเกตเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนลาดยางนะแล้วภายในแปลงที่ดินเนี่ยมีการดึงไฟฟ้าเข้ามาภายในแปลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าแปลงก่อน หน้าแปลง กว้างอยู่ที่32เมตรนะหน้าแปลงที่ดินเนี่ยนะฮะ ส่วนประตูเรามาดูประตูก่อนเดิมเจ้าของที่ดินเนี่ยนะครับเขาจะปลูกบ้านนะเมื่อกี้นี้ผมลองวัดในส่วนของประตูตรงนี้นะตรงนี้สามารถทำเป็นประตูรั้วเนี่ยรูปปิดเปิดได้เนาะความกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับเนี่ยนะประมาณ4เมตร50โทษทีจากฝั่งนี้นะมาถึงตรงนี้แล้วในส่วนของหน้าแปลงเรามาชมตรงนี้ เนี่ยตรงนี้จะชัดมากๆเลยตรงนี้เป็นถนนเส้นหลักในหมู่บ้านนะเนี่ยนะมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะแล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงเนี่ยฮะเราสังเกตดูเนี่ยนะ ก็จะเป็นกำแพงปูนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะเดี๋ยวผมพามาชมตรงนี้ ส่วนระบบน้ำเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมเห็นเขาวางท่อนะด้านในเนี่ยนะครับแล้วก็ขวามือตรงนี้จะเป็นในส่วนของแม่น้ำแม่ทาฝั่งนี้นะตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะเป็นร้านขายของ นี่ แปลงที่ดินมาถึงตรงนี้นะความกว้างอยู่ที่32เมตรนะครับ นี่ ตรงนี้แนวเขตนะครับ แล้วก็ผมสังเกตดูท่อน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยนะท่อน้ำ เดินขึ้นไปนู่นก็แสดงว่าเขาดึงน้ำมาจาก แม่น้ำแม่ทา เดี๋ยวผมเดิน เข้าไปในส่วนของแปลงที่ดินเพื่อนบ้าน ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินเพื่อนบ้านนะเนี่ยแม่น้ำแม่ทาก็แสดงว่าเขาเดินท่อมาตรงนี้แนวนี้นะ นู่นนะเครื่องปั๊มน้ำอยู่นู่น นะฮะ เห็นนะตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่ทา เห็นไหมแล้วแม่น้ำเนี่ยคือมันจะมีบางที่นะมันก็จะตื้นเขินเนาะน้ำมันก็จะยุบแล้วก็บางส่วนเนี่ย ในแปลง แม่น้ำเนี่ยมันก็จะลึกลงไป เนี่ยเครื่องปั๊มน้ำติดอยู่ เนี่ยท่ออยู่นี่ ก็แสดงว่าเขาวางท่อตรงนี้แล้วก็ดึงน้ำจากแม่ทาขึ้นมานะครับแล้วก็ภายในแปลงเนี่ยมันจะมีบ่อนะ ซึ่งบ่อไม่เคยแห้งนะเนี่ยบ่อจะมีอยู่ตรงนี้หนึ่งบ่อนะ เนี่ยนะอันนี้ก็คนดูแลสวนอยู่นี่นะ เนี่ยนะ นี่คนดูแลสวนอยู่นี่ เนี่ยตรงเนี้ยที่เขาทำกำแพงเนี่ยคือเขาต้องการที่จะปลูกบ้านเลยเนี่ยนะอันนี้คนดูแลสวน <laughs> เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ชมในส่วนของบ่อเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเมื่อกี้นี้ผมสอบถามจากเพื่อนบ้านที่เขาดูแลสวนนี่แหละครับ เนี่ยนะเนี่ยตรงนี้เขามีตรงนี้หนึ่งบ่อ เนี่ย เป็นบ่อน้ำแล้วบ่อน้ำไม่เคยแห้งนะทีนี้ในส่วนของแปลงเกษตรเนี่ยผู้ดูแลสวนเขาก็ดึงน้ำจากแม่ทานะเข้ามา เอาไว้ใช้ภายในแปลงเนี่ยนะครับ นี่นะเพราะว่าเขาไม่ได้เจาะบาดาลนะนี่อันนี้ลำไยเนี่ยผมแจ้งแล้วนะอายุลำไยเนี่ย20 ปีนะ นี่นะแล้วแปลงที่ดินนะมันจะลึกไปเลยเมื่อกี้นี้ผมเดินไปสำรวจดูแล้ว ส่วน ท้ายแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นี่นะ สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเจ้าของ ทรัพย์เนี่ย ราคาขายนะครับเจ้าของทรัพย์แจ้ง ราคาขายอยู่ที่ 1.7 ล้านนะ ก็ ตกตารางวาละ 1,328 บาท ราคาต่อตารางวานะครับ ก็ลอง บวกลบคูณหารดูมันก็ตกไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 500,000 ได้ไหม 520,000 ประมาณนี้นะ นี่นะครับ มีแนวรั้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยมีแนวรั้วยาวมา ปึ๊บ นี่ ไอ้ตรงนี้ที่เขาเอาฝาปิดไว้อย่างเงี้ยนะครับผมถามเกษตรกรหลายแปลงแล้ว ถ้าเขาไม่ปิดเนี่ยพวกหนูเนี่ยมัน จะเข้าไปในท่อนะ อันนี้เวลาเขาใช้น้ำเนี่ยเขาจะเปิดฝาตรงนี้นะฮะเนี่ยนะเปิดฝา ถ้าเขาไม่ปิดตอนแรกผมก็สงสัยนะผมไปหลายแปลงมากเลย ทำไมฝามันปิดทุกฝาเลย เขาก็กลัวหนูจะเข้าไปไงเวลาเขาใช้ก็จะเปิดฝา นี่เห็นไหมครับโอ้โห เนี่ยดูดิ เนี่ยที่ผมแจ้งท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะเขาดึงไฟเข้ามา จากด้านหน้าเนี่ยนะครับเห็นไหม เนี่ยเสาไฟเนี่ยแล้วก็ดึงเข้าไปเนี่ย ไปจนสุดท้ายแปลงเลย แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นลำเหมืองเนี่ยนะฮะมันจะมานี่ส่วนแนวเขตของเราอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมีแนวรั้วเนี่ยนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นของเพื่อนบ้านแล้วครับเนี่ยนะ เนี่ยเป็นลำเหมืองแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะเต็มเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมฝั่งนู้นก็ปลูกลำไยได้อีกแถวหนึ่งแล้วก็แนวรั้วเนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับไปจน สุดท้ายแปลงเลย เนี่ยนะลำไยทั้งหมด90ต้นนะครับ อายุลำไย20 ปีนะเนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยดูดิ ปกติ เจ้าของสวนนะไม่ค่อยมีเวลา ลงมาดูแลเนี่ยนะฮะ ก็ให้เพื่อนบ้าน ช่วยดูแลส่วนรายได้ ก็อยู่ที่ คนสวนเนี่ยนะฮะ มันอยู่ที่ว่ารายได้แต่ละปีจะมากหรือน้อยนะมันไปกำหนดตัวเงินไม่ได้ว่าจะต้องให้ฉัน50,000 100,000หรือ 70,000เนี่ยมันกำหนดไม่ได้นะเพราะว่าลำไยแต่ละปีเนี่ยราคารับซื้อมันไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยนะ อันเนี้ยเนี่ยที่เครื่องตะกี้เนี่ย ก็แสดงเป็นเครื่องเดียวกันที่แม่น้ำแม่ทานะครับ นี่นะเขาจะปิดฝาไว้เนี่ย เนี่ยเสาไฟเนี่ยถูกดึงเข้ามา นี่เขาก็มาเปิดน้ำ ใส่ต้นลำไยเนี่ยครับเนี่ยนะ นี่ เปิดน้ำใส่ต้นลำไยเนี่ยครับ นี่ เห็นไหม โอ้โห แล้วตรงเนี้ยมีบ่ออยู่บ่อหนึ่งเนี่ยนะ เนี่ยมีหนึ่งบ่อตรงนี้นะครับ แต่น้ำไม่มีนะนี่ นู่นน่ะแล้วแปลงที่ดินไปอีกครับนู่นน่ะ เป็นแนวรั้วนู่นน่ะด้านหลังวิวสวยมากๆเลย มีชาวบ้านเกษตรกรมาเลี้ยงวัวด้วยอันนี้แนวเขตก็มานี่นะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ไปสุดนู่น ตรงนี้เขาปลูกมาไม่ถึงนะครับลำไยเนี่ยเดิมที่ผมสอบถามนะตรงเนี้ยเจ้าของก็จะปลูกบ้านตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อนะครับเนี่ยก็จะปลูกบ้านตรงนี้นะเขาถึงดึงไฟเข้ามาเนี่ยนะครับ ไปมาก็ล้มเลิกแผน สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจเนี่ยโหเรียนเชิญเลยนะครับ3 ไร่กับอีก80ตารางวา โฉนดใบเดียวเลยครับแล้วก็โฉนดนี่พร้อมโอนเลยนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1.7 ล้านนะครับก็ตกตารางวาละ 1,328 บาทนะ นี่ก็สำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจในเรียนเชิญเลยส่วน น้ำเนี่ยท่วมไหม ผมลองวัดดูแล้วความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่404 เมตรนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะก็ถือว่าปลอดภัยแน่นอนไม่ท่วมครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยเห็นวิวเขาไหมโอ้โหสวยสดงดงาม แล้วนั่นเป็นวัดแล้วก็อันนี้เกษตรกรมาเลี้ยงวัวนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยตรงนี้เป็นทุ่งนานะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะเนี่ยสุดแปลงที่ดินแล้วครับเนี่ยที่มีเสาปูนเนี่ยนะครับ นี่มานี่เลย ปึ๊บเนี่ยนะครับ เนี่ยมีแนวเสา เนี่ยก็มาสุดตรงนี้นะ นี่มาสุดตรงนี้ครับเนี่ยครับ แล้วด้านหน้าเป็นถนนลาดยางเนี่ยนะครับเห็นไหม โอเคนะครับผม นี่ให้ชมอีกครั้งหนึ่ง ผมอยู่ท้ายแปลงนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้านาผมว่าแถวนี้วิวน่าจะสวยมากๆเลย เนี่ยนะ เนี่ยเป็น นาทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหม อยู่ในหมู่บ้านเลยมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปี่ยวนะ นี่ให้ชมท้ายแปลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ โอเคครับผมสำหรับเพื่อนพี่ที่มีความสนใจในกิ่งกลางนะครับผม ส่วนเบอร์โทรผมเบอร์เดิม 080-147-6634 ID Line ก็เบอร์โทรเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ตอนเช้า หนาว กลางวันร้อน